ดีตอนสายค่ะทุกคน อ่ะ ตอนเที่ยงแล้ว ทำงานกันอยู่ไหมคะ หรือว่ากำลังพักกินข้าวอยู่แน่ๆเลย ขอบคุณนะคะ เมื่อวานใครได้ดูเกมไหมคะ ลุ้นไหม <laughs> ลุ้นมากขนาดคนเล่นก็ยังลุ้นเลยเหมือนกัน ใจจะวาย ลุ้นมาก <laughs> ก็วันนี้ก็ทุกคนน่าจะเป็นห่วงกันก็เลย มาบอกว่าวันนี้ อาการเจ็บเป็นยังไงบ้าง ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ก็ เมื่อวานเราก็กลับลงไปเล่นได้ ก็มันก็มีอาการตึงๆตรง เข่านิดหน่อยค่ะ ตรงหลังเข่า แต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆค่ะ <laughs> ออกไปพักแป๊บหนึ่ง ก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็แบบ พันเทปแล้วก็ลงมาเล่นได้ปกติ คิดว่าพักแล้วก็ น่าจะหายค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ <coughs> ก็มาอยู่ที่นี่ ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดมากๆแบบวิตามินอะไรที่มีก็คือกินให้หมดทุกอย่าง กล้วยหอมเกาหลีกับกล้วยหอมไทย จริงๆแล้วอ่ะที่กินอ่ะเพราะว่า คือกล้วยอ่ะมันจะมีอะไรอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันจะทำให้เราไม่เป็นตะคริวอะค่ะได้ที่เนี่ยอากาศเย็นด้วยแล้วก็เลยแบบพยายามที่จะ กินกล้วยกับกิน Energy Gel เข้าไปเพื่อ ให้แบบ มันไม่เป็นตะคริว ในตอนแข่งอะไรเงี้ย จริงๆก็แบบไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าแบบมันอาจจะต้องกินระหว่างที่เรา ใช้งานอะไรเงี้ยค่ะ ใช่มีโพแทสเซียมอ๋อใช่ค่ะ นึกว่าหิว <coughs> กินน่าอร่อยแล้วก็อากาศที่นี่มันเย็นนะคะแต่ว่าช่วงสองสามแมตช์มานี้ไม่ ก็ดีขึ้น เป็นหวัดก็หายแล้ว ค่ะก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอน จริงๆแบบโอ้โห กินจนแบบกินจนอิ่มอะค่ะ <laughs> ตอนอยู่ในสนาม กล้องซูมตอนกินกล้วยพอดีโอ้ยเขินเลย ทำกายภาพไหมคะทำค่ะพอกลับมาถึงที่หอพักก็ทำกายภาพแล้วก็กินยา แล้วเรียบร้อยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทางทีมดูแลดีมากตอนแรกก็ <coughs> คือคำลงนิมเขาจะเป็นห่วงตลอดเมื่อวานนี้ก็แบบ เขา ตอนเจ็บใหม่ๆเขาก็แบบ ไม่ได้ยังไม่ให้ลงอะไรเงี้ยถ้าเจ็บเขาบอกว่า save ร่างกายไว้ดีกว่าถ้ามันยังเจ็บเขาจะไม่ให้ลง แต่ว่าเราก็ เอออยู่ข้างนอกเราก็เห็นเพื่อนเล่นเราก็อยากเล่นเนาะ <laughs> แต่ว่ามันไม่เป็นไรจริงๆค่ะมันโอเค มันโอเคก็เลยลงไป ใช่ค่ะคำลงนิมเป็นห่วงมากแค่เจ็บนิ้วตรงนี้เมื่อวานเดินไปบอกว่าบอกแล้วเจ็บตรงนี้บอกว่า เจ็บตอนไหนใครทำอะไรอย่างนี้เลย คำลงนิมน่ารักมากก็ถามตลอดว่าแบบ โอเคไหมค่ะโอเคไหมพักก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงเขาไม่ได้เป็นคนที่ฝืนให้หนูลงนะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะคะคำนองนิมน่ารักมากๆ เมื่อวานนี้อาจจะเพราะว่าเกมมันอาจจะแบบว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทุกคนก็อยากชนะอะใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบเหมือน <laughs> เครียดนิดหน่อย แต่เมื่อวานนี้ GS ก็เล่นดีด้วย ดีมากเขาเหนียวมาก อ๋อ อ๋อ GS เหนียวมาก ใช่ค่ะ GS เหนียวมาก เมื่อวานอะ มีลูกหนึ่งอ่ะ โดนตาหนูด้วย แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่น่าจะเร็วมากๆ แล้วก็น่าจะ ไม่มีใครเห็น เอ้า Power นี่นะ เมื่อวานได้ฟัง Power แล้ว วันหลังต้องเปิด Power ตอนเชียร์ด้วยนะคะ โอเคไหมคะ อู้คนดูเยอะจัง <laughs> เพราะว่าเป็นเพลงเชียร์ที่หนูเลือก นี่เป็นไง Power เป็นเพลงประจำตัวไปแล้วใช่ค่ะเขา เป็นเพลงเชียร์เขาให้เราเลือกเพลงเชียร์แต่ว่าเราเลือกเพลงนี้ ต่อไปแข่งที่สนามไหนคะ ต่อไปแข่งในบ้านค่ะที่ซูวอนกับ KGC ทุกคนไม่ทำงานกันเหรอคะตอนนี้ มันเป็นเวลางานหรือเปล่า พักเที่ยง อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ <coughs> ปกติแล้ว <laughs> หนูเห็นแบบบางคนเขามาไลฟ์เขา แบบอย่างบุมบิมอะไรเงี้ยอย่างเจยุ้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาทำกับข้าวให้ดูใช่ไหมคะแต่ว่า หนูไม่เคยทำกับข้าวให้ทุกคนดูเลยอะ เต้นสิโอ้ พักก่อน <laughs> ปกติแล้วคนที่เขามาเที่ยวเกาหลีเขาไปเที่ยวที่ไหนกันเหรอคะ แบบส่วนมากเขาช้อปปิ้งกันใช่ไหมคะ เที่ยวเกาหลีเหนือเอ้า อยากมาเชียร์จัง อืม แต่ว่าสนามไกลมาก คือสนามของ ฮุนไดจะอยู่ที่ซูวอนค่ะมันอาจจะไกลนิดนึงแต่ว่ามันก็มีหลายสนามนะคะที่จะต้องออกไปเยือน อย่างกิมชอนแล้วก็อย่างอะไรนะ กวางจูเหรอเปปเปอร์ แล้วก็มีที่อินชอนด้วยมีที่โซลด้วย มีซูวอน ก็ที่ไหนอีกอะ แดจอน เมื่อไหร่จะมาอินชอนอีกคะอินชอนอินชอนน่าจะไม่ได้ไปแล้วค่ะเพราะว่า อินชอนเป็นสนามของ Pink Spider แล้วก็หนูแข่งไปแล้ว หนูแข่ง บ้าน Pink Spider ไปแล้ว3 ครั้งน่าจะไม่ได้ไปแล้วค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมีรอบ Play Off หรือเปล่าที่จะต้องไปแข่งที่อินชอน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลำดวนมาไหนอ่ะ ไฮ ซินเจ้า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคะ ซินเจ้า ตอนนี้ขาโอเคขึ้นแล้วค่ะไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้ก็หมดเวลาพักเที่ยงแล้วนะคะทุกคนหนูไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้าวันที่14นะคะเป็นวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะแข่ง4 โมงเจอกันบ่าย 2นะคะบ๊ายบาย